มาแล้วบ่หงายดอก
เฮ็ดโฟมเล่นละบัด โฟมโฟม
เอ้ย
หว่านปุ๋ย
เสียงเคียงผู้ใดอยู่พูน
เคียงไอ้นบ
หึ
เคียงไอ้นบแล้วตัดเขาให้แม่เรา
เขาแม่นบ่
ว่าเราบอกต่อลงมานี่เจ้าไปหาข่อยว่าซั่น
เอาคือบ่เอาปิ้งเหรอ
มันบ่ได้ปันก้า ให้มัน อันนั้นพุ่นละนอนปิ้งง่ายๆนึง ปุ๋ย พอแล้วผสม นี่สอบ ตัดแล้วก็หว่านปุ๋ย อันนี้ก็สิไปตัดอีกข้างเทิงมันอย่างยาว
เขาขังคุมไว้ล่ะ
เขาขังไว้ ใหญ่อยู่
นั่นเนาะ คือการคนถูกจับ
โตโต
ในหนังอ่ะเรื่อง
บ่ได้อยู่แต่น้องไม้น้องไม้ไปซ้อมละคร ไปซ้อมละครสิแข่ง วันสุนทรภู่บ่มาบ่พิมพ์
แม่นพิมพ์ก็ได้
วันสุนทรภู่น้องพิมพ์กับได้ฟ้อน ได้ฟ้อนคือกัน
29กรกฎาคมสิงหากับบ้านแม่อีก
ไปละ
แต่กิจกรรม
หว่านปุ๋ย พอไปหว่านปุ๋ยต่อก็ตัดเขาอีก มันดังทานเราต้องล้างก่อนบ่แม่ ใส่ถ่านไว้อยู่ สิปิ้งปลาขาว กินกับตำบักหุ่ง เออ เล็กย่าง ปิ้งปลาขาว บ่ได้ปิ้งหมดเด้พี่น้องปิ้งจักหีบ
โอ้แต่หาเหล็กย่างมีบ่ทั้งคนแม่ว่าบ่มีดอก มันหักเบิดล่ะ
พี่ก็บ่ได้เอาออกมา
บ่มี
เล็กเล็กเล็กหีบย่างบ่มี
สอบเขาเจ้ากับไป
ได้ปะ
เขาได้มาบ่พ่อใหญ่ตึง
ปลาขาวเด้ เอาละ เจ๊ปิ้งไปให้ตายอยู่แต่
ตาไม่ยังกินมาหั่นล่ะ
บ่ มีแต่
เนี่ย
ออมไอ้ต้มอันนั้นแล้วอยู่หลังบ้าน สักสามตัวแล้วก็อิ่มแล้วเป็นไง
เออ
พอแล้วไว้ทลาบ ปลาขาวปลาขาว มันกำลังเป็นทานพี่น้อง อันมาหยังเกาะไป โอ้ย เสียงหัวแหม เสียงหัวปานมาแล่น แม่นบ่ล่ะ มาแล่นอยู่บ่เสียงหัว เดี๋ยวน้องบีล้างก่อนแป๊บนึงพี่น้อง ปิ้งปลาพี่น้อง ปิ้งปลาขาวปิ้งปลาขาว แดดจักหน่อย ปิ้งกินกับตำบักหุ่ง
ว่าเราไปนั่งโอมอยู่
กินกับตำบักหุ่ง บรรยากาศทุ่งนา ปิ้งปลาต่อกระตัดเขาอีกพ่อว่านเขาอยู่ เอ้ยบ่แม่นว่านเขาว่านปุ๋ย มันหญ้ามันอยากเกิด หญ้ามันอยากเกิดมายาว มันยาว ก็เลยได้ตัดอีกรอบสอง พ่อว่านปุ๋ยอยู่พูนฟังผุนข้างเทิง แล้วน้องบีปิ้งปลาไว้ถ่า พอดีแล้วก็สิ ฝานบักหุ่ง กินเขา ปิ้งปลา ปลาขาวปลาขาว ปิ้งปลาขาว หอนๆใส่แต่เกลือได้พี่น้อง บ่ได้เอาขี้ออกเด้ปิ้งอมขี้ ใส่เกลือ ใส่เกลือ
ลูกไปตีหาหรือไปหาเห็ด
แล้วอยู่เฮียน เราก็ตัดเขาเราคือกัน แม่น
เอาแล้วก็ตัดมันแล้วบ่
มื้อเช้าก็ได้ยินเสียงเครื่องอยู่เด้ มันจะโตใหญ่ๆ เดี๋ยวออกไปเอ้ยเอาออกไปว่าซั่นสิเอาข้าวเมียให้ตานำ เทื่อเรากิน ปิ้งปลาขาว ปิ้งอมขี้ ปิ้งอมขี้ขมอำลำจักหน่อยพี่น้อง เออเกลือแตกเกลือแตก เกลือมันแตก ฟ้าก็มืดครึ้มขึ้นมาอีกแล้ว ครึ้มๆ ขี้ฟ้าหลาย ขี้ฟ้า ใช่ไหม ขี้ฟ้าเหรอ ใช่ขี้ฟ้าไหม โอ้นี่พ่อหว่านปุ๋ย แล้วหว่านปุ๋ย อันนี้ตัดเมื่อวานอันซุ่มนี่ตัดแล้วแล้วบ่ได้ตัดอีกมันเพิ่งจะโป่งขึ้น
น้ำอีหยังคือจังเฮีย น้ำล่าง
หว่านปุ๋ย พ่อหว่านปุ๋ยต่อก็ตัดข้าว เฮาก็เตรียมกับข้าวกับน้ำไว้ทานนะพี่น้องบรรยากาศ หน้านาจั่งซี้ล่ะ มื้อนี้หยุด เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้มีรถเกรดดินก็เลยได้พากันหยุดงานพอดีก็เฮ็ดเวียกเรือนนำมื้อใดหยุดก็บ่ซ้ำบ่ได้หยุดดอกพี่น้องพ่อกับต่อก็เฮ็ดเวียกคือเก่า เฮ็ดให้มันแล้ว มื้ออื่นก็สิได้ไป ตก มืดหน้ามืดหลังอยู่จั่งซี้ บรรยากาศเนาะพี่น้อง บรรยากาศดีๆ ปิ้งปลากินตำบักหุ่งซุ่มกัน ซุ่มกันกินตำบักหุ่ง แซ่บๆน้องบีออกมาพ่อใหญ่บ่อยู่เด้เราเข้าไปในวัด
ละ
เราเข้าไปในวัดพุ่น
เอาเกือบเปลี่ยนแล้วนี่
แม่ใส่เกิบแล้วมาซะบ่
ข้างนี้
เอาจะไปใส่เกิบตาแต่มึงหึง
ก็สิแม่นแต่อันเอาอันนั้นออกมาต้มพุ่น
ป้าน้องบีขอตัวไปก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
นี่เห็นว่าของเรามันใหญ่